อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำวันวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ครม.อนุมัติแล้ววันนี้แจกเงินเพิ่มอีก 1 เดือนของขวัญสงกรานต์ได้ทุกคนทั่วประเทศรับเงินวันไหนได้คนละกี่บาทเช็คด่วนข่าวดีล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมครม.มีรายละเอียดสำคัญว่าครม.ได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ผู้ถือบัตรจำนวนทั้งสิ้น 13.1 ล้านคนทั่วประเทศเพื่อมอบเป็นของขวัญสงกรานต์ปี 2567 ที่จะถึงนี้โดยผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศจะได้รับวงเงินเพิ่มอีกคนละ200 บาทเป็นระยะเวลา 1 เดือนซึ่งจะสามารถนำไปใช้จ่ายได้ในวันที่ 13 เมษายน 2567 สำหรับผู้ถือบัตรคนจนรายเดิมที่เคยได้รับวงเงินซื้อสินค้าเดือนละ200 บาทก็จะได้รับเพิ่มอีกคนละ200 บาทรวมเป็นคนละ400 บาทต่อคนต่อเดือนส่วนผู้ถือบัตรรายเดิมที่เคยได้รับวงเงินซื้อสินค้าเดือนละ300 บาทจะได้รับเพิ่มอีกคนละ200 บาทรวมเป็นคนละ500 บาทต่อคนต่อเดือนโดยวงเงินเพิ่มพิเศษในครั้งนี้ผู้ถือบัตรสามารถนำไปใช้จ่ายนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นตามร้านธงฟ้าและร้านค้าที่ร่วมโครงการโดยสามารถใช้วงเงินพิเศษนี้ได้ในวันที่ 13 เมษายน 2567 ยินดีด้วยกับพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศที่จะได้รับแจกเงินเพิ่มคนละ200 บาทในวันที่ 13 เมษายน 2567 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายดีๆที่ทางรัฐบาลออกมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยเพื่อมอบเป็นของขวัญสงกรานต์ให้กับประชาชนสำหรับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศโดยนโยบายดังกล่าวนอกจากจะช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับผู้มีรายได้น้อยแล้วยังช่วยกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย
เอาละครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลแบรนดอนจอห์นสันเควินเดอะบอยเนี่ยแบรนดอนจอห์นสันมงให้ออสการ์บ๊อบออสการ์บ๊อบให้โอ้โหติดส้นเท้า อีซักโคพาเมอร์พาเมอร์ลืมจังหวะให้อีซักอีซักจังหวะนี้อีซักโอ้โหให้ติดโรดี้สาดยาวขึ้นมาครับ โอ้โหคายวอลเกอร์ อีซัก อีซักจะให้โทมิยาสึติดโทมิยาสึ เควินเดอะบอยโอ้โหไม่ฟาวอะไรเลย ออสการ์บ๊อบ โทมิยาสึเปิดยาวขึ้นมาครับอาวาเลส อากันจิเปิดยาวขึ้นมาครับ อาวาเลสโอ้โหติดโรเมโร ฟานได กวาดิโอเปิดยาวขึ้นมาครับติดโรเมโร ติดคัสเซเมโรเปิดยาวขึ้นมาครับ อาวาเลส คายวอลเกอร์ โรดี้เปิดยาวขึ้นมาครับ ออสการ์บ๊อบ กาบ๊อบเปิดยิงเข้าไปโอ้โหติดบุกโยซาก้า เควินเดอะบอยทุ่มให้ออสการ์บ๊อบโอ้โหจับบอลไม่ได้เรื่อง โอเดการ์ด อีซัก แรชฟอร์ด เดอะบอย เดอะบอยแทงให้ติดกวาดิโอ อัลวาเรส ออสการ์บ๊อบ เดอะบอย โอ้โห ติดซาก้า แรชฟอร์ด โรดี้ โรดี้ให้ออสการ์บ๊อบแทงมาให้เดอะบอยครับ เดอะบอย อัลวาเรสซัด โอ้โห เรียบร้อยครับ จูเลียน อัลวาเรสครับ โอ้โห ซัดด้วยขวา ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำอาร์เซนอล 1-0 ครับ เป็นการจ่าย killer pass ของเควิน เดอบรอยเนอให้จูเลียน อัลวาเรสตะบันด้วยขวาเสียบมุมซ้ายไปสุดสวยเลยครับจังหวะนี้ เบอร์ 19 เจ้าของแชมป์บอลโลกปีล่าสุดที่กาตาร์เอาแล้วครับ จังหวะนี้อาร์เซนอลจะทำยังไง 1-0 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อีซัก โรดี้ แบรนดอน จอห์นสัน โรเมโร โคพาเมอร์ โคพาเมอร์จะเล่นจังหวะ อีซัก ติดคาเซมิโร่ เดอะบอย โรเมโร โอ้โห อีซักสาดยาวขึ้นมาครับ อัลวาเรส ออสการ์บ๊อบ ได้ไหมครับ จังหวะนี้ โอ้โห ติดคายวอลเกอร์ สาดยาวขึ้นมาครับ จังหวะนี้ ติดกวาดิโอ อีซัก โอ้โห แทงให้จังหวะนี้ ออกมารับทันครับ มาร์ติเนสครับ เจ้าของแชมป์โลกปีล่าสุดครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินา จูเลียน อัลวาเรส ฟานได ฟานไดยังไง อัลวาเรส ออสการ์บ๊อบได้บอล โอ้โห จะแทงติดโรเมโร คายวอลเกอร์ จบครึ่งแรกครับ เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นำอาร์เซนอล 1-0 จากการจ่าย killer pass ของเควิน เดอบรอยน์ให้จูเลียน อัลวาเรสยิงเข้าไป 1-0 ครับ เอาแล้วครับ มาเริ่มครึ่งหลังทางอาร์เซนอลได้เคลียร์ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ โรดี้ โรดี้รอจังหวะ คาเซมิโร่ เกษม พี่เกษมแทงให้แบรนดอน จอห์นสัน ซอก โอ้โห ได้ฟาวล์โอ้โห อาร์เซนอลได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ อลิสัน เบเกอร์ได้บอล อลิสัน เบเกอร์เปิดยาวขึ้นมาครับ เควิน เดอบรอยเนอร์ คายวอลเกอร์ คายวอลเกอร์ติดออสการ์บ๊อบ ออสการ์บ๊อบสาดยาวขึ้นมา โรเมโร โรเมโรให้คายวอลเกอร์ โอเดการ์ด โอ้โห บอลไม่ติดกวาดิโอสาดยาวขึ้นมาครับ ยอตโก้ กวาดิโอ ออสการ์ แทงจังหวะนี้ยังไงครับ อัลวาเรสเรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะนี้จูเลียน อัลวาเรสยิงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำอาร์เซนอล 2-0 ครับ จากการจ่าย killer pass ของแบรนดอน จอห์นสันครับ โอ้โห จังหวะนี้ จูเลียน อัลวาเรสของแท้ครับ เจ้าของกองหน้าแชมป์โลกปีล่าสุดครับ ทีมชาติอาร์เจนตินา 2-0 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โรดี้ เควิน เดอบรอยเนอร์ จะให้ติดจอห์นสัน โอ้โห ติดแล้ว ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จะจ่ายติดกวาดิโอ กวาดิโอ เปิดยาวขึ้นมา โอ้โห ไม่ถึงติดฟานไดค์ ออสการ์ บ๊อบ ฟานไดค์ บุกโย ซาก้า ออสการ์ บ๊อบสาดยาวขึ้นมาครับ เอาแล้วฟานไดค์ทันไหมโอ้โห อาริซอนมาเร็ว โอ้ย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ เกือบแล้วครับจังหวะนี้ กวาดิโอ สาดยาวขึ้นมาครับแบรนดอน จอห์นสัน เดอะบอย เดอะบอยให้ออสการ์ ออสการ์ไม่ทัน ไม่ถึง ติดซาก้าครับ กวาดิโอมง โอ้โห ติดโอเดการ์ดซัดเลยครับ จังหวะนี้ฮาแลนด์ โอ้โห ลักไก่ยิง ติดเซฟ มาร์ติเนส โทมิยาสึ โทมิยาสึเปิดขึ้นมาครับแบรนดอน จอห์นสัน บอย โอ้โห ติดโรเมโรอีก โทมิยาสึสาดยาวขึ้นมาครับ อากันจิเปิดขึ้นมา โอ้โห เอาครับ จอห์นสันยิงเข้าไป โอ้โห ออกหลัง เบรนดอน จอห์นสันครับ โอกาสทองจังหวะนี้ทำให้แมนซิตี้ยังนำอาร์เซนอล 2-0 ครับ ฮาแลนด์ คาเซเมโรเปิดยาวขึ้นมา จอห์นสัน ติดฟานไดค์ เดอะบอย เดอะบอยให้รัชฟอร์ด มาคัส รัชฟอร์ด ด็อกเตอร์แรด ด็อกเตอร์แรดโอ้ย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์มาแล้ว ฮาแลนด์ยังไง ติดอัลวาเรสสาดยาวขึ้นมาครับ ทันไหมครับ จังหวะนี้แบรนดอน จอห์นสัน จอห์นสันยังไง จอห์นสันยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้ 3-0 ครับ แบรนดอน จอห์นสันครับ เปิดสกอร์แรกให้กับตัวเขาแล้วทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นำอาร์เซนอลอยู่ 3-0 ครับ ในนาทีที่ 83 ย่างนาทีที่ 84 ครับ 3-0 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้
เออร์ลิง ฮาแลนด์ โรดี้ เควิน เดอบรอยน์ จะให้ติดโทมิยาสึ ติดโรดี้ ติดดิอาซ ฮอยลุน บรูโน่ แฟร์นันด์
แฟร์นันด์แทงครับ จังหวะนี้ไม่ถึงติดอากันจิ สาดยาวขึ้นมาครับ รัชฟอร์ดแทงให้บรูโน่ แฟร์นันด์ โอ้โห ติดซาก้า เควิน เดอบรอยน์ โรดี้ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ซาลาห์จะให้ติดอากันจิ จบเกมครับ เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอาร์เซนอล 3-0 ครับ